ถ้าผมถามคุณว่าตำแหน่งที่คนมักมองข้ามที่สุดในพรีเมียร์ลีกคืออะไร หลายคนอาจตอบว่าแบ็คขวา เพราะมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ยิงประตู ไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้รางวัลดาวซัลโว ไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้พาดหัวข่าวทุกสัปดาห์ แต่ถ้าคุณดูฟุตบอลจริง ดูเกมใหญ่ ดูเกมที่ตัดสินแชมป์ คุณจะรู้ว่าตำแหน่งนี้สำคัญกว่าที่คนคิดมาก และถ้าจะพูดถึงชื่อหนึ่งที่ทำให้คำว่าแบ็คขวาไม่ใช่แค่ตัวประกอบอีกต่อไป ชื่อหนึ่งคือ ReeceJames สำหรับแฟนเชลซี เขาไม่ใช่แค่นักเตะ เขาคือสัญลักษณ์ของเด็กปั้น คือกัปตัน คือความหวัง และในบางช่วงเวลา คืออาวุธลับที่ทำให้เกมเปลี่ยน แต่สำหรับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกโดยรวม คำถามที่มักถูกโยนมาคือ ReeceJames คือแบ็คขวาเบอร์ 1ของลีกจริงไหม หรือแค่เก่งเป็นช่วงๆ คำถามนี้ตอบง่ายมาก ถ้าคุณดูเขาแค่ไฮไลท์ แต่จะตอบยากมาก ถ้าคุณดูเขาแบบเข้าใจฟุตบอล ReeceJames ไม่ใช่แบ็คขวาที่เกิดมาเพื่อวิ่งขึ้นลงอย่างเดียว เขาไม่ใช่แค่คนเปิดบอล ไม่ใช่แค่คนตามประกบปีก เขาเป็นนักเตะที่เข้าใจเกมในหลายมิติ เขาแข็งแรง ชนได้ ไม่กลัวปะทะ เขามีเท้าขวาที่เปิดบอลได้หลากหลาย ทั้งครอส ทั้งตบเปรียด ทั้งเปลี่ยนแกน และที่สำคัญเขายิงประตูได้ ไม่ใช่ยิงแบบฟลุก แต่ยิงแบบเลือกจังหวะ เลือกมุม เลือกความแรง ลองนึกถึงแบ็คขวาทั่วไป หน้าที่หลักคือไม่เสียตำแหน่ง ไม่โดนเลี้ยงผ่าน แล้วถ้ามีโอกาสค่อยเติม แต่ ReeceJames คือแบ็คขวาที่คู่แข่งต้องวางแผนรับมือ ปีกฝั่งตรงข้ามไม่สามารถดันสูงแบบสบายใจ เพราะถ้าเสียบอล เจมส์จะพาบอลขึ้นมาทันที กองหลังฝั่งซ้ายไม่สามารถยืนห่าง เพราะเขายิงไกลได้ ยิงแรงได้ ยิงตรงกรอบได้ นี่คือสิ่งที่แยกแบ็คขวาดีออกจากแบ็คขวาระดับท็อป แต่สิ่งที่ทำให้ ReeceJames แตกต่างจากหลายคนไม่ใช่แค่ความสามารถ มันคือความครบ เขาเล่นได้หลายบทบาท แบ็คขวา วิงแบ็ก อินเวิร์ดฟูลแบ็ก หรือแม้แต่ขยับเข้ากลาง ไม่ว่าโค้ชจะให้บทบาทไหน เขาเข้าใจมันเร็วมาก และนี่คือคุณสมบัติของนักเตะระดับโลก ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง แต่เข้าใจเหตุผลของคำสั่งนั้น หลายครั้งที่เชลซีเกมตัน บอลขึ้นไม่ได้ คนจะเห็น ReeceJames ขยับตำแหน่ง ขยับไลน์ เพื่อสร้างทางเลือกใหม่ สิ่งพวกนี้ไม่ขึ้นสกอร์ ไม่ขึ้นไฮไลท์ แต่โค้ชเห็น เพื่อนร่วมทีมรู้ และคู่แข่งรู้ ถ้าพูดกันตรงๆ แบ็คขวาหลายคนในพรีเมียร์ลีกเก่งเฉพาะเกมรุก หรือเก่งเฉพาะเกมรับ แต่ ReeceJames คือคนที่คุณสามารถส่งไปเจอปีกระดับโลก แล้วไม่ต้องกังวล เพราะเขาไม่ถอย ไม่กลัว ไม่เสียความมั่นใจ และในเกมใหญ่คุณจะเห็นชัดมากว่าเขาไม่หาย ยิ่งเกมกดดัน เขายิ่งนิ่ง แน่นอน ถ้าจะมีจุดเดียวที่ทำให้คนลังเลจะเรียกเขาว่าแบ็คขวาเบอร์ 1 ของลีก มันคืออาการบาดเจ็บ นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ReeceJames ไม่ใช่นักเตะที่ได้ลงต่อเนื่องทุกฤดูกาล ร่างกายของเขากลายเป็นคำถามใหญ่ และนี่แหละคือเหตุผลที่บางคนบอกว่าเขายังไม่ใช่เบอร์ 1 แต่ถ้าเราตั้งคำถามใหม่ว่า เมื่อเขาฟิต เมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาอยู่ในสนาม มีแบ็คขวาคนไหนใน PremierLeกที่ครบกว่าเขาไหม คำตอบไม่ง่ายเลย เพราะมันไม่ได้หมายถึงใครเปิดบอลสวยกว่า ใครวิ่งเยอะกว่า แต่มันหมายถึงใครทำให้ทีมได้เปรียบมากกว่า ทั้งเกมรุก เกมรับ และจังหวะสำคัญ ReeceJames คือแบ็คขวาที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครป้อน ไม่ต้องรอให้จังหวะสมบูรณ์ เขาสร้างมันขึ้นมาเอง และในยุคที่ฟุตบอลเร็วขึ้น พื้นที่น้อยลง ตำแหน่งฟูลแบ็กกลายเป็นหัวใจของเกม นักเตะแบบเขายิ่งมีค่า สุดท้ายแล้วคำว่าแบ็คขวาเบอร์ 1 ของ PremierLeกอาจไม่ใช่คำถามที่ทุกคนเห็นตรงกัน แต่ถ้าคุณถามโค้ช ถามนักเตะ ถามคู่แข่ง เมื่อ ReeceJames อยู่ในสนาม เขาคือหนึ่งในคนที่ไม่มีใครอยากเจอ และนั่นคือคำนิยามที่ใกล้คำว่าเบอร์ 1 มากที่สุดแล้ว ไม่ใช่เพราะเสียงเชียร์ ไม่ใช่เพราะกระแส แต่เพราะเขาทำให้เกมของทั้งสนามเปลี่ยนไปจริงๆ